รีวิวผง bluespirulina ก็มีแม่ๆถามเข้ามาเยอะเลยค่ะ พยายามเลือกแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเนาะเพราะว่าจะได้มีความปลอดภัย ตัว bluespirulina เนี่ยนะคะ จริงๆเขามีประโยชน์เยอะมากเลยเนาะใช้ทำ snack ให้กับลูกค่ะ ก็จะมีสีสันที่สวยงาม ตัว bluespirulina เนี่ยค่ะหลักๆเขาก็มีโปรตีนด้วยนะ มีกลุ่มพวกสารต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบ ช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกัน ปกป้องเซลล์จากสภาวะพวก stress oxidation ในร่างกาย กลุ่มพวกวิตามินแร่ธาตุด้วยนะคะ วิตามิน B แมกนีเซียม zinc อะไรพวกนี้เนาะก็จะส่งเสริมพวกระบบประสาท การเจริญเติบโตของผิวผมเล็บ อีกหนึ่งคุณสมบัติของเขานะคะ ที่เขาขึ้นชื่อมาก ๆ เลยก็คือเรื่องการดีท็อกโดยเฉพาะพวกการ detox heavy metal หรือว่าโลหะหนักนะ การใช้พวกนี้เราไม่ต้องใช้เยอะค่ะ ใช้นิดเดียวก็พอ ที่สำคัญก็คือว่าพอเรามาใส่ในอาหารเนี่ยมันทำให้อาหารมีหน้าตาสีสันสดใส เด็ก ๆ รู้สึกว่ามันดูน่าตื่นตาตื่นใจน่ารับประทานมากขึ้น วันนี้ก็มาทำเป็นตัวโยเกิร์ตให้กับน้องค่ะอาจพยายามดูเรื่องงานวิจัยส่วนใหญ่ยังเป็นงานบวกอยู่นะคะ งานเชิงลบการใช้ในมนุษย์หรือว่าในเด็กก็ยังไม่เจอ เพราะฉะนั้นก็คือว่าสามารถทานได้ปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามถ้าแม่ท่านไหน concern นะ ก็ข้ามไปก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาค่ะ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแม่ๆเลยนะอาก็ดูจากแบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์อ่ะเขาก็เอามาผสมในสมูทตี้ในอะไรเงี้ยซึ่งอาจก็คิดว่าการที่แบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์เขาเอามาใช้อะค่ะแสดงว่าเขาต้องมีแผนกในการตรวจสอบอยู่แล้วว่าปลอดภัยที่จะสามารถจำหน่ายให้ประชาชนได้เนาะดังนั้นอาจก็เลยค่อนข้างมั่นใจเพราะเรา research เองก็ยังไม่เจอพวกผลเชิงลบ แต่ก็เราใช้ในปริมาณเล็กน้อยแค่ทำให้สีอาหารของมันน่าทานขึ้นเท่านั้นเอง